กับผมพลทหารนัฐพล ปัญญาเหมืองครับ วันนี้มารับรางวัล บุคคลดีเด่นด้านคุณธรรมคนดีศรีเจียงไฮ้ครับ ประจำปี 2564 ครับ รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็เป็น เครื่องยืนยันในเป็นเกียรติประวัติแก่วงศ์ตระกูลครับ ที่ได้มี คนใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ได้เห็น ผลงานในการทำความดีครับ ที่ได้ยื่น โอกาสและก็ผลงานส่งคัดเลือกครับ การได้มาเป็นทหารครับ ที่ จะได้ฝึกฝนแล้วก็ มีความรู้สึกที่ภูมิใจ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้ร่วมทำความดีให้ประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นครับ การทำความดีบ่ต้องไปประกาศให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนดีครับ เพราะวันหนึ่งความดีจะประกาศตัวของมันเองครับ ฉะนั้นก็ทำความดีไปเรื่อยๆครับ